สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับเฮาสองคนอีกแล้วเด้อพี่น้อง ที่ช่องตั้งวงกัน Channel กะ จะพาพี่น้องมากินก้อยกุ้งเด้อเฮากะสิพามาเฮ็ด
เฮ็ดก้อยกุ้งก่อนพี่น้องเบิ่งวิธีทำ สูตรไปสูตรมันเนาะพี่น้องมักไผมักมัน ธรรมศาสตร์ โอ้ พริกเด้อพี่น้องพริกป่นบ่
มักเผ็ดบ่
ต้องบอกเจ้าของงานเจ้าของเนี่ยอันนี้
กะมันหลายแม่พี่น้อง กะทัพพีหนึ่งไปสองไป วันนี้จะมีคนร้องไห้
มาให้หรอกจังนี้นะ
แล้วก็ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วใส่หลายมันก็จะหอม เพราะฉะนั้น
ใส่หลายๆเออสิบ่หนักผงชูรสบ่ดอกคนเฮ็ด
ใส่หลายๆเลย <laughs> คือเปล่าว่าเอาลัดแท้
เอามักหน่อยเบิ่งคนคนที่เดียว
เออ แล้วก็ผงชูรสเด้อพี่น้อง มักหลายใส่หลาย
โอ้ตายแล้ว
มักหน่อยใส่หน่อย กุ้งมันหลาย <laughs> กุ้งมันหลาย
ว่าขาดความเป็นหนักผงชูรสอีหลี
บ่
มันเยอะมันเยอะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง
อย่าใส่หลายเด้อมีน้ำปลาร้าอีก
แม่นมันสิเค็ม พอละ แล้วก็น้ำปลาร้าของเรา
น้ำปลาร้าของอิหยัง
<laughs> ยี่ห้อ ไล่เพชรตะวัน ใครอยากลองชิมกะ ถามได้เด้อพี่น้องสั่งได้แล้ว <laughs> ใส่หลายบ่วะ
บ่ ใส่อีกจักหน่อยก็ได้ กุ้งมันหลาย
แล้วก็บีบบักนาว บักนาวเด้อพี่น้อง
ใส่อันนี้ก่อนบ่ใส่ทีหลังมันบ่ ซึ่งบ่ได้เอาบักนาวมาสมบ่ ชิมเลย
กองลองชิม เปรี้ยวปะ บ่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่ค่อยอ่ะ ดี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 
มักเปรี้ยวก็ใส่หลายเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดบ่มักเปรี้ยวก็ใส่หน่อยบังเอิญว่ากุ้งมันหลายก็เลยต้องใส่หลาย แล้วก็หอมเด้อพี่น้อง
หอมแดง
ถ้าหอมบ่แดงนะ
หอมขาว
เอาพออย่าเพิ่ง คนเด้อพี่น้อง100เลยนี่พี่น้องเยอะมาก เยอะ กินเบิดมาเนาะเบิดแหละ ต้องเบิด
บ่หมดก็บ่ได้เด้
คนตรงเลงตรงเลงมัน
ตึงเรียงตึงเรียงมา
คน มันก็บ่ค่อยเป็นตาเผ็ดนะ
เอาก็เขาใส่หน่อยเนาะ
ปาดพริกสองทัพพีเลย
กุ้งมันเยอะเด้ ซิมึงไหม
ลองชิมดู กุ้งบ่ตาย ลองชิม
คนบ่ตายหรือว่าคนบ่ตายคนบ่ดี อืมขาดอยู่พี่น้อง ขาดบักหน้าขาดบักพริกขาดบักขัวขาดทุกอย่าง
มันหลายโพดนะ พริกเบิดถุงบ่
เอาดิ
ดูว่าพริกมันบ่ค่อยเผ็ด
เห็นแต่ก็มองหน้ากันมัน
มันหลายพี่น้อง
แม่น เอาพอเยอะใส่บ่ดีเด้อ
บ่ล่ะ ที่แรกกระตวงตอนนี้
บ่ตัวละ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้ เวลาใส่นี่ก็ต้องหันหน้ากันตะก่อน พอแล้ว ตายโผด
บีบบักนาวเนาะ
ใส่น้ำปลาหลายๆ
น้ำ เหมือนบ่ค่อยเค็ม
ผมน่าก็บ่ค่อยสม ถ้ากันไปซื้อของก็ซื้อบ่เป็นโอ้
แม่ครัวบ่อยู่
เนี่ยทรหดอดทนไง
เขย่าก่อนก่อนเทเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้า
ใส่แมงก็ลำ ศูนย์ บ่สมแม่นบ่
สาวเธอจะใส่ทั้งเปลือกว่าได้เด้
แกะก็ได้
บ่เป็นหยังเขากินดอก
อืมไม่เปรี้ยวเลย
อืม
สักนิดก็บ่เปรี้ยว
เผ็ดแท้ๆมึงสี เห็นบ่พี่น้องแดงละโอ้โห
โอ้ สีสัน
ไป
พริกสดน้ำมาปาดใส่
บ่พริกสดเอามาเป็นลูกโดดอยู่
เอามาเป็นกระแลม
อืม ผู้ใดมักรสแบบใดก็ อย่างนะ มักรสแบบใดก็ใส่เลย
แล้วแต่ใจเจ้าของ
แม่น
มักแบบใดก็ใส่มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ
แม่น
มักเค็มก็ใส่น้ำปลาหลายๆมักผงชูรสคือหมู เทมันหมดซองเลยพี่น้องอย่าเหลือมันไว้
เอาวะ ใช่ไหม
เนี่ย อืมเดี๋ยวแล้ว
อืมครับ กุ้งมันหลายพี่น้อง มันก็เลยกลับปริมาณบ่ถูก
อือฮะ
บ่แม่นโลนึงบ่นี่
เนาะ
100
ได้อีหลี
เขาขายถาดละ20 บาทเฮาเอา100เพราะมันของจริง
ถ้ามัน number one
แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีเด้อพี่น้องปรุงแล้วแล้วแล้วก็คน มันเป็นตะกิน
มันมีสีสัน
แม่ให้มันสีสัน
น่ารับประทาน
ได้แล้ว นี่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย
มาพี่น้องเฮ็ดเสร็จแล้วมาถึงเวลากินแล้วพี่น้อง กินกับหยังเนี่ยกับมีบักแตงบักพริกเนาะพี่น้อง
ลูกโดดกัดลูกโดด
ลูกโดดกับบักเขือเปราะพี่น้องแล้วก็ถั่วพูพี่น้อง เว้าหลายกินดีกว่าหิวแล้ว
มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง แตงก็บ่เห็นแน่เด้อ
ข้าวเหนียวอีหลี
ข้าวเหนียว หอมเห่า เฮ็ดเองแซ่บเอง
นี่พี่น้องนี่ โอ้ย ยาซามันเถอะ
เอาลูกโดดก่อน แต่ว่าเป็นหยังคือบ่มีแม่โดด
แม่เฒ่าแล้ว
อ๋อ
โดดบ่ไหว
เออแล้วอันปวดขา หอม อือหือ
ใส่ไปเลย
เผ็ด กัดพริกแล้วเผ็ด
ไม่ถ้าบ่ผิดแล้วเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว ผิดละ นั่งก้มหน้าก้มตาไม่อย่างนี้ติดชูติดนิ้ว ถึกใจสายกิน น้ำเนี่ย ถึกใจน้ำ เมนูนี่
บ่ค่อยได้กิน
นี่พี่น้องโอ้ขับปุ่มโปม
ก้อยกุ้งนี่หากินยากเด้พี่น้อง เนาะมันหากินยากอีหลีบ่ค่อยมีเพิ่นบ่ค่อยไปจับ เขาฮ้องหยังไปซ่อน ซ่อนกุ้งบ่
แม่น ไปสอนก็ได้ไป ว่างบ่ มันมีแบบ กับดักมันบ่ อันน้อย แซ่บขนาด
เผ็ด
ธรรมดาละ ใส่พริกหลายแล้ว
ถ้าบ่เผ็ดก็ลูกโดดเด้อ คำใหญ่ๆพี่น้องคุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆโอ้กุ้ง เอา <laughs> พี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆนำกัน
โอ้ ได้กินของแซ่บก็สิกินหลายจังว่าล่ะพี่น้องมัน เต็มพระถาด
เฮ็ดเบิดเลยนี่พี่น้อง บ่มีการเหลือ
บ่มีจงว่าเฮ็ดเมนูอื่นบ่มี หลายส่ำใดก็สิกินให้มันหมดแหล้วติ
ถ้ามีแนวมาแก้เนาะ
<laughs> ดีแซ่บกว่าเก่าแล้ว ยังปกติเขากินหยังกันพี่น้องบักสองซาวบ่
มองเนาะ
บักสองซาว40ดีกรีไหม
อ๋อ
ที่คิดดูแน่เดี๋ยวนี้
ขอโทษ บ่เก็ตมุกขอโทษ <laughs> จะได้เนาะกุ้งมันบ่เต้น
เขาเต้นเองก็ได้บ่
เอาเลยจัดไปหนึ่ง
กุ้งบ่เต้นเต้นเองก็ได้พี่น้องมาเฮาเต้นเลยเพื่อน
ของฉันเนาะ ค่ะ
อร่อยเหลือหลาย คำเขาคำย้อยๆเนาะ บ่เป็นคำน้อยๆเด้อพี่น้อง
ก็บ่ได้พ้อเฮาโดน มันคิดฮอดคิดฮอดพี่น้อง <laughs> คิดฮอดการเฮ็ดคลิปมากพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงาน คนนี้ก็ยากเรื่องอันเรียนจบเด้บ่ได้มีเวลาถ่ายเทื่อเนาะ อยากถ่ายเสื้อ เนี่ยเพิ่งได้มีเวลาเนี่ยพี่น้องมื้อนี้
ก็เลยจัดเต็ม
มา
กุ้งเต็มๆพี่น้อง
ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปเนาะอาทิตย์กว่าบ่
มันโดนขนาดนี้วะ
2 อาทิตย์ไหมตั้งแต่เฮา ไปคำชะโนดเนาะคลิปอัน ก้อยเนื้อดิบบ่เอ้ยก้อยเนื้อสุกจำคลิปเจ้าของก็บ่ได้มัน คำใหญ่ๆพี่น้อง
ตั้งแต่คลิปรายอยู่บ้านพี่น้อง
ผ่านบ่ก้อยกุ้ง
ผ่านมา
ผ่านไปทางอื่น
จับเด้อ จับอยู่
มีวิธีเด้อพี่น้องถ้ามันบ่สดจังซี่เราก็ต้องใส่เครื่องหลายๆ เนาะ
มันบ่สั่นมันคาวพี่น้อง
เพราะว่า ก่อนเฮ็ดก็ล้างหลายน้ำอยู่เด้พี่น้อง
ยกเป็นเมนูโปรดแล้วนี่ มีโปรดอีกหนึ่งอะซอยจุ มักคักกันเด้อ
เนาะ เผ็ด
ไหวปะ
ไหว มันเผ็ดแบบ นัวผงชูรสนะมันก็เลยแซ่บไปเลย
นัวลึกอย่างนัวลึก
บ่นัวได้จังได <laughs> ใส่รอบสองบ่ต้องกงบ่ต้องกะมันละ
คุณนึงติดออกทางเข้ม เผ็ด เปรี้ยวคุณนึงติดทางนัวลึกพี่น้องผงชูรสล้วน
อืมมันไปน้ำกันเลย
ๆรวมๆผสมกันไปมัน มาพี่น้อง
โอ้ย หน้าร้อนแบบนี้ต้องไข่มดแดงเนาะก้อยไข่มดแดง
อืม
แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน มื้อหน้าต้องจัดเมนูนี่นะพี่น้อง กินเป็นบ่
เป็นยูบาบาบา
เขาฮ้องว่าหยังเมนูของสูง
อืมสูงครับคันบ่สูงก็บ่ได้กินนี่พี่น้อง
บ่ถึกนานก็บ่ได้กินอีก
เคยไปหาบ่
เคยมักหน่อยตอนน้อย
เคยไปหาอยู่ ลำบากลำบาก
ๆกว่าสิรอหาซื้อกุ้งได้พี่น้อง ขี่อ้อมเมืองอุดรอยู่ พุ่นไปได้ตลาดอันนอกพุ่นเนาะ
เนี่ย
นอกเมืองพุ่น อยากกินแฮง
อยากกินก็ต้องได้กินพี่น้อง อย่าไปอดเฮาน่ะ อย่าไปยอม
ข้าวเหนียวก็เหนียวสมใจเด้
ติดมือ
อืมอ๋อ กินหลายกินอย่างอื่นบ่ได้เด้นี่
อืม กินยังล่ะ
ถ้าไปทางอื่น
อืม ไปกินมันอิ่มเนาะ ถ้าอื่นก็ไปนั่งซื่อ
เป็นตาเบิดบ่เนาะ
หลายครับ ตอนเฮ็ดหน้ามืดเด้อพี่น้อง
อืมหิว พอได้ข้าวเหนียวแล้วเริ่มอยู่แล้วเนี่ย
อย่าไปยอมอย่าไปยอมเพราะมันเรียนนักสู้
กลัวสิได้กินเนาะ ไปซื้ออัน เขาเฮ็ดก็ได้น้อยหน่อย เอาบ่
แม่น
นิดเดียวนึง แพงอีก
ไม่เฮ็ดเองได้หลายบ่เนี่ย
อืม
เมนูที่ทุกคนต้องลองเนาะคนอีสานบ่คนอีสานพี่น้อง
ว่าแม่นคนอีสานก็ร้องได้เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดแบบ กินก้อยบ่ได้เนาะเมนูนี่ก็ อาจจะถูกปากเนาะ
ข้าวนี่เนาะ ข้าวเดียวเบิดพี่น้อง ยังกินสองคนยังแซ่บ
เอาหอมมั้ย เอ้ยหอมมาซะผักชี ผักชีเอา
หอมหน้าตาแปลกๆ
เออ
มาแล้วพี่น้องคุย
ผักชีคือหอมแท้
คุยมาคำยังไง
อืม อืม
เนี่ยบ่ เนี่ยไปประมาณ88ตัวพี่น้อง เพื่อจะถึงปาก
เขาถึงว่าก้อยบ่ก้อยไอ้ก้อยกุ้ง มันว่าตายเนาะ มันก็เลยกระเด็นออกจากมือแหละ
ออกจากปากไปเลย
อืมกรอบ
กินอีกก็ได้พี่น้องเลยเนาะ กินซุมื้อก็ได้น้ำมันแซ่บ
มันเฮ็ดได้หลายอันเมนูเด้ก้อยกุ้ง
กุ้งที่ได้หลายเมนู
เออ เอาไปคั่วสุกบ่
อืม
คั่วสุกโรยกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
บอกทอดใส่ไข่
เออทอดใส่ไก่เอ้ยไข่ <laughs> ทอดใส่ไก่
ไข่
ข้ามขั้นเนาะ กุ้งฝอยอันชุบแป้งทอดวะ
อืมแม่น
มันเขาเห็นอืม
บ่ต้องทอดห้อยใส่ตำบักหุ่งก็ได้พี่น้อง กินได้คือกันครับคนกินดิบได้เด้พี่น้องแต่บ่ได้ว่ากินก็บ่อยากแนะนำ
อืม โอเค กุ้งสดเนาะโรยใส่ตำบักหุ่ง โอ้ยหนวดน้ำปลาร้ามันก็สิโดดตึ้งต่อ
เฮาบ่ใจกล้าขนาดกินปูเนาะ
บ่ไหวบ่ไหว
กินปูดิบๆคือเพิ่นบ่ บ่ได้
บ่ไหว
เป็นตาย้านโพด
ถ้าปูสุกนี่ไหวอยู่ปูดอง ถ้าปูดิบโอ้บ่ไหวพี่น้องโหดโพด แต่ก็เป็นตาแซ่บอยู่นะลองมา
มันรู้สึกเป็นตาน่ากลัว
อืม อือหือ
แซ่บ
จำน้ำมึง
จำแล้วจำไปรอบนึงแล้ว
อืม เออน้ำ อืม เอาผู้ใดอันจะเฮ็ดก้อยกุ้ง บ่ใส่น้ำปลาร้า ก็ ใส่อันน้ำปลาแทนเนาะ
อืม
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
สู้เขาสิ ลูกโดดย่างย่างพี่น้อง
กินจั่งใดให้มันเบิด
นี่ละ
ฮะ
อยากอยู่ หลายครับ
อืม ฮอดโลบ่นี่
ฮอดไป หลายไปอยู่
สอง สองโลบ่
อยู่บนรถนิดๆนี่หวะ
อ๋อก็ดูเยอะแท้ เหมือนแบบ กินเท่าไหร่ก็บ่เบิดเนาะ
บอกแล้วถามอยู่ ตอนนี้เอาออกอีกบ่ เป็นไหน กินเป็นกับแกล้มกันเลยเด้อพี่น้อง
อืม
ก็กับแกล้ม แม่น่าไม่กินสุก
นี่แต่กับแก้มดิบก็แซ่บเลย
หืม
ดิบ ก้อยกุ้งดิบใส่ตำบักหุ่ง
ไม่ต้องก้อยจ้ะใส่สดๆไปซะจ้ะ เริ่มอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิได้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพี่น้อง
แม่น
หลายเลย เดี๋ยวจะพากันไปกินอีกที่หลังพี่น้องบ่เบิดดอกหลายค่ะ
แม่น หลายโพดผู้ใดอยากกินนำก็มานั่งซุมกันเด้อพี่น้อง
มานั่งกินนำกันได้พี่น้อง
เฮ็ดนี่กินได้บ่แม่น5-6คน
หลายอีหลี
แม่น
มื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้อง
แม่น
มื้อหน้าฟ้าใหม่ก็พ้อกันใหม่กับเราสองคนอีกคือเก่า
แม่นก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเด้อจ้ากันมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณจ้าที่เบิ่งเราจนจบคลิปสวัสดีจ้า